เออดื้อดื้อดื้อถุย
เออว่ะแกนบูมันแก้ทำมาคุกได้นี่หว่า
ใช่แก้ได้
อุลตร้าแมนก็แก้ได้มา
เออ มึงฟรีมึงโอพีทุกอย่างกูยอมแพ้ไอ้เหี้ย
OP ทุกอย่างอ่ะมาบล็อกแรกก็เก่งเลยอ่ะโอ้อะไรวะ
เออบล็อกแรกมันก็โกงไงเนี่ย
บล็อกแรกเก่งถึงขั้นโกงเลยอ่ะ
อะไรนะ
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
ไม่เฮียนั่นอะไร
มาร่วมโหกับเขามึงก็ไม่ต่างกันเลยนะพี่
เด็กอะไรดูเห็นเรื่องไหน
ไม่มีเด็กไหนกระโดดไลท์เลยนะยกเว้นรอยอน
โอ้มันโดดไลฟ์ไม่ได้แต่มันทำอย่างอื่นแทน
ไม่รอยัน
แกนบูก็มีเหมือนกันมันไม่
แกนบูมีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แกมบูแต่ยาก
ไม่มันไม่ได้ยากเว้ย
ไม่อยากที่ไอเสียสองเขา
ไม่ต้องแยะมึงรวมร่างไอ้สัตว์มึงพอๆกันอ่ะ
ไม่การเลยมันขึ้นมือมึงบอกว่าเรายอมแพ้ ไม่ได้นี่หรอกเบอร์แมนมันก็ซูเรียหามันก็หากัน
เออไอ้ควาย
แต่รอยันมันโดดไลน์ได้แต่มันก็ต้องพึ่งดวงนะ
นะ
เฮ้ย
เออแล้วยอมมันก็โหลดไม่ได้มันไม่
ไลท์
โอ้โหเฮียมาดีว่ะรอบนี้
ไม่แต่มันดวงไง
จั่วหนึ่ง
เจอซันมาคุมามึงต้องใส่ตัวนั้นอ่ะในพีทีอ่ะเออ
ตีอ่ะ
ไม่การ
เช็คดอพลัง
เฮ้ยดอพลัง
ที่พลังดอ ไลท์
สิ่งหน้าที่ทำในประเทศไทยหนึ่งปีไปให้ดี
พอ
อ่ะ
9,000
เรื่องล็อกคนเดียว
เฮ้ย ปล่อยดิ
ไม่มี 9,000
คิดแป๊บ
เอา
9,000เหรอ
9,000 แหละ
เหนียว
ให้หมื่นอ่ะ
จบ กูรู้อย่างเดียวเว้ยรอบเนี้ย
อะไร
คนที่กูใส่น้อยเต็มมือเลย
<laughs> ไลท์ลูนเชดคาร์เดอร์บาร์
ไลท์ สกิล พัตบาร์
โอสาม
เฮ้ยมีดับเบิลป่ะ
ปึ๊บเอาหนึ่งใบเข้าโซ่ก่อนได้ปะ
เออต้องเอามือเข้าโซก่อนเออใช่
โอ้โห
โหไอ้เหี้ย
กูหยิบคนนี้ขึ้นมือ
อย่างน้อยก็เอาชิล15,000ขึ้นมือ อย่าเพิ่งรีบลงดาบนะใจเย็นนะ
กูจะรีบทำไมอ่ะ
เออ
ในบ้านไฟไหม้
ตีข้างเนี้ย
หลุมสามใบเฮ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตีแวนตีแวน
ต้องตีแวนอย่างเดียวใจเย็น
เออว่ะ
ตีแวนเปล่า
ฮะ
เซนไต VIP แล้ว
งั้นกูตีข้างก่อน
<laughs>
อ่ะตีต่อก็ได้ไม่โมก็ได้ มิด เจ็ดเครักว่ะ
เขาจะเอามือสองใบไง
ก็เอาไปดิ
1 2
ก็ถ้ารักก็เสียมือสองใบเหมือนกัน
จั่วปัญญาอ่อนที่ไหมเฮ้ย
พอดีว่ากูไม่มีเกรด3
เอาเลย
แล้วกูก็ไม่มีคนนี้ด้วย
เอาเลย
ตัวบัส
อืม
ที่1คนบวก6,000คอนเตอร์ชาร์จ
อืม
แบทเทิล
อืม
20,000
โนกาด
เฮ้ย
เช็ค
ให้หาเกียร์สามไหม
เอาเปิดมา
1 2 3 4 5 6เจอ
มีอยู่ตัวเดียวอ่ะสแต็กพิทเทิล
ในนี้ขนาด
อันนี้17 17บวก6,000 23
ตีฮิตได้ไงแดม
โอ้เอาไปเถอะแดมมันใหญ่อยู่แล้วดอพลัง
กูเสียไปดูมามือกูเริ่มเย็น
ทิ้งดิ
ไลท์ โปรเทค
เปลี่ยนนะ คือเป็นคน
กดเทคแวน
จ้า
แล้วก็โดดมา
เหี้ย มีแยกเคียวเลยนะไอ้สัตว์อุ้ย เหมือนเห็นตัวเหี้ย
ก็มึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออถูก
อือฮึแวนบวกไป10,000
บัสเคิร์
กูเข้าใจแล้วว่าน้าโปเกมอนเยอะ
มันทำกำไรได้
ฮะไม่
ทำกำไรได้
กองแค่เท่าไหร่ซื้อมาข้างนอกข้างในมันขายเป็น3,000นี้นะแล้วไป
บอกแล้วมันทำกำไรได้
หาโปเกมอนไม่นานแล้วก็ไปหาตังค์นี่
อย่าหาทำ
แบ่งก็น่าจะ
เขาจะชาร์จยัง
ไงแดมยัง
ยังใจเย็น
โม่ยังอ่ะ
ยัง
ยังเขาไม่ทำอะไรเลย
<laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยเขาหงายตอนนั้นว่ะอ๋อเขาใส่สองใบ
เออว่ะทำไมกูไม่
คอมมานเดอร์แบล็กไอ
ง่ายอย่างนี้วะ
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันแบล็กเลย
ทำไมกูไม่น่าบอกเลยนะ
ตอนที่ผมโดนแม่เลย
กูก็ลืมดู เห็นว่าอยู่ใกล้มือเลยโม่แม่ อ่ะตีก่อนโม่สองใบ
อันนี้ไงเวลาไปขี่จักรยานหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์
ฮึบ
ปล่อย
เนี่ยซื้อไปเนี่ย
ฮิวพลัง
เออเจอเปอร์เฮ้ย
ปล่อย
22เหมือนกันอะเข้าอยู่
ไม่มีทิกเกอร์อู้
เหมือนมึงรีบขึ้น
แล้วประตูที่มึงเปิดไว้ทำไมวะ
ไม่นะน้อง
อันนี้เท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงขี่ชนก็ตาย
เออนั่นดิ
ยืนเท่าไหร่อะ
ยืน22
ตีข้างไม่น่าเข้า
เฮ้ยน่าสนว่ะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเปิดเพลง
ผ่าน
เหี้ย
รอ
เสียงบอกต้องฮิตแล้ววะ
ไอ้กา
ตีฮิตเป็นการ
เอาว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเปิดเพลงเนี่ย
เปิดเพลงคาเมเลเดอร์แบล็กอะ
ไลท์
สปาร์คเฮอร์คิวลิส ไลท์ที่สองละ
เย็น
เอาคนนี้เข้าโซบวก20,000คอ
ดูดออกมา
ดูแล้วเลย
คำพูดสองแง่สองง่ามหาย
โซบัสบวก6,000
มึงถามว่าคืออะไร
อุ้ย
ดู
คอ ชี้คนนี้บวก10,000ไอ้ชี้คนนี้บวก10,000
กูขาย 600
รัฐบาลสองลุก
กูขาย 600 กูขายไม่ออกเลย
ชี้5 ตัว
5,000ลบ
กูมาขาย 400
แพทเทิร์นตีฮิตมีกิว
อย่าหวังว่าจะฮิต
อ่ะเช็คอุ้ยอุ้ยน้องได้แล้ว
น้อง
ตีฮิตมีกิว
เท่าไหร่
21บวก6,000ก่อนของตัวเอง15 15บวกอีก5,000 20,000 20,000 20,000 28,000 28,000
เอาเป็นลูกสาวของซะ
เฮ้ย
รับชื่อของฉันและรับว่าให้เป็น
28,000 บวกอีก 5,000 33,000
อย่างที่เหลือก็เหลือ
แป๊บนึงนะ อันนี้ 27,000สักครู่
เท่าไหร่นะ
27,000
37,000แล้ว 15,000 2ใบนะ
เออ37,000
อ้าวอยู่ดีๆก็
เออขอโทษ
อยู่ดีๆก็ร่ำรวยเฉย
ขอโทษว่ะลืมเหมือนกัน
ตี
อันนี้ปล่อย ดอพลัง
นี่ก็ดอเก่งไอ้เหี้ยจบเทิร์นเข้าทรงไหนแดม
ปึ๊บ ไลท์โอเค อืมฮึ
มือเน่ามากเลยอะ
อุ้ย
นี่ก็ขายไม่ออกเหมือนกันเซรอส ร้านนั้นเลย
กดเทคแวนเคาน์เตอร์บาร์โซบาร์
รอบนี้ดอกูไม่ออกนะ
ฮะ
ดอไม่ออก
เจอไม่ออก
คอสเกลดากอน
ดอ
อ๋อเอาเงินเดือนน้อยไปหาเลย
คุยแล้วปวดหัว
ไปลงแรงดิ
แบทเทิลเลย
อืมได้
ตีแวนโม่สอง
5 บาท
ของละ5 บาทอะไร
เท่าไหร่นะวันนี้เท่าไหร่
ก็โดนหักไปเหลือ4,400บวก8 12
อ๋อ5,000มีคีย์ใช่ไหม
ฮิวพลัง
ร่ำรวยจังวะ
ฮิวหนึ่ง ตี
ปล่อย
ผ่าน
เข้าโซ
อืม เอ้ยอันนี้ผิด
บวก 15,000 มือเยอะอ่ะ พอ 1 2 3 4 5 6ไม่เจอ
สับเล็กเล่นไปหนู
สงสัย3น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ พอ ทิ้งคนนี้
อืม
5,000 5,000 5,000 5,000 ลบ แบทเทิล
อืม
ตี ฮิตมีกิว
เท่าไหร่ อิทมีกิวเนาะ
ใช่27 27บวก5,000 32 40,000
แล้วก็อยู่นิ่งๆไป ทิ้งอะไรดีวะ
ทิ้งเธอไว้กลางทาง
อืมทิ้งไว้คนเดียวพี่
เด็ก What the fuck ตอนกูเปิดไม่เจอ
What?
ตีฮิตมีกิว
เท่าไหร่
10เท่าไหร่วะ
แล้วกดเทคบาร์สองวะ
กดแล้ว
โอเค
27 27บวก10,000 37
37
ใช่ฮิตมีกิว
30,000มิดอะ
35,000ป่ะเหอะ
เออ35,000
ตี
ปล่อย
จบเทิร์น
ไอ้ที่มันดวง
คนนี้เข้าโซ
ทำอะไรไม่ได้เลยเฮีย
ตัวหนึ่ง
ไงแดม
ไลท์โปรเทค
ไปเอาเอพีอาร์มา
เออเขาคงไม่รู้เลย
ตัวแดก
ใช่อยู่
อุตส่าห์มีตั้งใบหนึ่งอะโถเอ้ย
เฮียเลยซอสไปเลย
กดเทคแวนการ์ดคาร์บาโซบาร์
จ้า
ผมคิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนั้น
รีบ
อ๋อ
นัมเบอร์10เลยน่ากลัว
สเกลดราก้อน
แม่งไม่มานะไอ้เหี้ยแม่งเล็กเรื่อยๆเลย
แต่ว่ามาอยู่บนมือแล้วสินะ
แล้วคอคนนี้ คาร์บาร์
ใครก็ได้ ว่าไป
โอ้โหไอ้เหี้ย มากันทั้งคณะเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ก็ได้แต่มันจะเปลืองแดมมากเลยนะ
อืมเต็มที่เต็มที่
สวย สวยก็เชียร์ละ
อืม
สกิลตัวบาร์อะ แล้วก็ ทิ้ง
อืม
ตัว
โอเค
แพทเทิร์นเลย
อืม
วันสองชิ
ฮิว พลังข้างเนี้ย
จ้ะ
ฮิวหนึ่งแดง ตี ให้นับไหมหรือพีจี
ไม่ต้องไม่ต้องพักก่อนพักก่อน
เฮ้ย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 
ตีกูเปล่า
เขาหลอกว่ะ
ตีกูเปล่า
เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีนี่
จ่ายคอสขนาดนี้แล้ว ว้าย ไปก็ได้
เฮ้ยตีนี่ดีกว่า
เอาไงเอาไง
ไปก็ได้
ผ่านอะ
โอ้ย
มันมีสามอีกใบหนึ่งในโซ รอใครวะเนี่ย
เอาสเกลดากอนตาย
ไม่ซีเรียสโว้ย
รอดปะวะเนี่ย
ไม่รอดกูเนี่ยไม่รอด
มีเกียรติ3กี่ใบในโซอ่ะพี่
กูเหรอลืมไป
คุยกับใครมึง
กูเยอะอยู่
จ้ะ โอ้ยเยอะ
แต่เสียอย่างเดียวไม่มีมือ
เออไม่
แสดงว่ามีแมงสาบ
ใช่มีแมงสาบ
เออมาเหอะ มาเหอะว่ะ
แมงสาบกูไร้แวนด้วยอะ
เย็ดเท่เอาเรื่อง เขาไม่กดเทคแล้วว่ะเขากดไม่ได้
กดไม่ได้ไงเออ หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ย หกพอดีโอ้ยเหี้ยติดกัน เอา
แล้วก็ลงทับคนนี้ หรือเปล่า
มึงจะจ่ายคอร์สยังไงเรา
ลงเพื่ออะไรอ่ะ
ตีเลย ทิ้งมือสอง ถอดสาม
ห้าม sentinel เนาะ
ห้ามเซ็นเนียวพอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
22,000
22,000 30,000
30,000 2 ชิ32
ไม่มีอะไรเล่นแล้วอ่ะ รอบนี้กูหาสามช้ามากอ่ะ
42,000
เท่าไหร่นะอันนี้
30,000
30,000อันนี้ 32 40,000 2ได้มา
2 ได้
เด็กกูมี trigger ไหม draw trigger น่ารัก
พลังให้
ทางนี้
15
มือมีอะไรมั่งเหรอ
protect หนึ่งแล้วก็โง่ๆอีกสองใบ
ถ้างั้น
ทั้งกระดาน
คนนี้
ไปเถอะ
ให้เขาหาใหม่ตี
ปึ๊บ
จบเทิร์น
บอกว่าผมใส่การเล่นมากูมีที่นี่อยู่ดี
หึ
อะไรครับเนี่ย
มือแปลกๆนะ
มือกูหรือมือมัน
เคาน์เตอร์บัสโซบัสก่อน
แบทเทิลเลย
แจ็ครอบ
สี่ สี่
สกิล
ยิงมา
เกมไม่สวย
แบทเทิล ตีอ่ะ ขอโพเทคหน่อยอ่ะเฮ้ย
กูเห็นที่อะไรนะ
อ๋อ ทิ้งไปแล้วเหรอ หายไปแล้วเหรอ
ทิ้งพอเทคไปแล้ว
เออ
มีไว้เปล่า ไม่หยิบของไม่เอาไม่เอา ใช่ครับผมไม่หยิบของไม่เอา
ตีอ่ะ
เท่าไหร่
ให้นับเหรอ
ใช่ไม่เอาน้ำแล้วปล่อย
อ่ะห้ามการดเลย
เท่าไหร่
ขอซ้ายสองที
อันนี้
ไม่ต้องนับแล้วปล่อย
12 17 17บวก6,000
กูยังชอบเลยว่ะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องนับแล้วปล่อยไม่ต้องนับ